สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วโรงเรียนปัญจทรัพย์ ดิฉันนางสาวโสภิตาดำรงคงชื่น เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ต่อไปเรามารู้จักเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโรงเรียนปัญจทรัพย์กันนะคะ
โรงเรียนปัญจทรัพย์ เป็นโรงเรียนประเภทสามัญศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยมิสซังโรมันคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรีเป็นเจ้าของ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2511 บนที่ดินประมาณ 4 ไร่เศษ ตั้งอยู่เลขที่ 212 ซอยโชคชัยร่วมมิตร ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ซึ่งคุณโชคชัย ปัญจทรัพย์ ได้มอบให้สังฆมณฑลจันทบุรี เพื่อก่อตั้งเป็นสถานศึกษา แทนโรงเรียนเดิมบริเวณถนนเพชรบุรี จึงได้ตั้งชื่อโรงเรียนว่า ปัญจทรัพย์ เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ผู้บริจาคที่ดิน มีบาทหลวงเสียนโชติพงศ์เป็นผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตคนแรก และซิสเตอร์จำรัด อานามนาถเป็นผู้จัดการและครูใหญ่ ได้รับอนุญาตให้จัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปรัชญาการศึกษาของโรงเรียนปัญจทรัพย์ การศึกษาคือการพัฒนาคนทั้งครบ ให้บรรลุถึงความเป็นมนุษย์ครบครัน เป็นคนดี มีความรู้ รักความจริง สมศักดิ์ศรีแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้า คติพจน์ของโรงเรียนปัญจทรัพย์ คุณธรรม นำปัญญา พัฒนาสังคม ตราประจำโรงเรียนปัญจทรัพย์ประกอบด้วย กางเขนและหนังสือในวงกลม วงกลมซ้อนกันและขยายใหญ่ขึ้น วงจันทร์เสี้ยว และอักษรย่อปจท พร้อมคำขวัญ คุณธรรม นำปัญญา กางเขนและหนังสือในวงกลม เป็นสัญลักษณ์หมายถึง การศึกษาเรียนรู้ โดยมีคุณธรรมเป็นเครื่องชี้นำ วงกลมซ้อนกันและขยายใหญ่ขึ้น หมายถึง คุณธรรม และความรู้ที่นักเรียนแพร่กระจายออกไปสู่สังคม ยังเป็นการพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยความร่วมมือของสมาชิกในสถาบัน วงจันทร์เสี้ยว และอักษรย่อปจท คือชื่อย่อของโรงเรียนปัญจทรัพย์ ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดสังฆมณฑลจันทบุรี สีประจำโรงเรียนปัญจทรัพย์คือ ฟ้าขาว สีฟ้าหมายถึง ความนอบน้อม เคารพเชื่อฟัง ให้เกียรติ และยอมรับความเห็นในความเป็นมนุษย์ของบุคคลอื่น สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์ สดใส ความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประวัติโรงเรียนปัญจทรัพย์ ต่อไปเรามารู้จักเกี่ยวกับโครงสร้างบริหารภายในโรงเรียน โดยมีบาทหลวงอนุสรณ์พงษ์สวัสดิ์เป็นผู้แทนผู้รับใบอนุญาต ซิสเตอร์พัตราขมสนิทเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เราก็อยู่กับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายอภิบาลและแพทย์ธรรมของโรงเรียนปัญจทรัพย์นะคะ คุณครูกันวรางนราพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูวันนี้ค่ะอยากจะขอรบกวนให้คุณครูมาช่วยแบ่งปันความรู้อะค่ะเกี่ยวกับโครงสร้างบริหารของโรงเรียนเราให้เราได้รับฟังอะค่ะ
ค่ะ โรงเรียนปัญจทรัพย์นะคะ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น
ค่ะ
6 ฝ่ายค่ะ แต่ละฝ่ายก็สำคัญกับการพัฒนาโรงเรียนเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ
ฝ่ายที่ 1 ได้แก่ฝ่ายบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ ฝ่ายนี้ก็จะดูแลกระบวนการจัดการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ งานพัฒนาผู้เรียน งานวัดและประเมินผลผู้เรียน แล้วก็รวมทั้งสื่อการเรียนการสอนทั้งหมดของโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
ส่วนในฝ่ายที่ 2 ฝ่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ฝ่ายนี้ก็จะมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนนะคะ รวมทั้งกำกับติดตามดูแลพฤติกรรม ปรับปรุงพฤติกรรมของผู้เรียนด้วย พอปลายปีก็จะมีการวัดและก็ประเมินผล คุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนเช่นกัน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในฝ่ายที่ 3 ก็เป็นฝ่ายที่สำคัญเช่นกัน ฝ่ายบริการและกิจการนักเรียน ฝ่ายนี้ก็จะมีขอบข่ายความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานอนามัย แล้วก็งานโภชนาการของนักเรียนนะคะ รวมทั้งอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมนะคะ พัสดุครุภัณฑ์ต่างๆ ก็จะอยู่ในฝ่ายบริการด้วยค่ะ ส่วนในฝ่ายที่ 4 งานบัญชีการเงินทรัพย์สินนะคะ ฝ่ายนี้ก็จะดูแลทั้งงานด้านบัญชีงานการเงินนะคะ แล้วก็ร้านค้าต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ ก็พวกเราเรียกกันว่าร้านสวัสดิการของโรงเรียนนะคะ ก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายบัญชีการเงินทรัพย์สิน
อ๋อค่ะ
ค่ะ เนื่องจากโรงเรียนปัญจทรัพย์เนี่ยเป็นโรงเรียนคาทอลิก จึงมีฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งแตกต่างจากโรงเรียนอื่นๆ ก็คือฝ่ายอภิบาลและแพร่ธรรมนะคะ ฝ่ายนี้ก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบงานมาตรฐานโรงเรียนคาทอลิก อัตลักษณ์ของผู้เรียน โรงเรียนวิถีคริสต์นะคะ แล้วก็ดูแลงานด้านศาสนาและทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมด้วย
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในฝ่ายสุดท้ายของโรงเรียนซึ่งก็เป็นหัวใจสำคัญของการบริหารนะคะ ฝ่ายสำนักบริหารธุรการสำนักงานนะคะ ฝ่ายนี้ก็จะดูแลงานด้านงานสารบัญ งานประชาสัมพันธ์ งานทะเบียนนักเรียน แล้วก็งานสัมพันธ์ชุมชน อีกทั้งดูแลงานเลขา แล้วก็ประสานงานจากคณะกรรมการโรงเรียน ประสานงานคณะกรรมการสถานศึกษาค่ะ
อืม
ทั้ง 6 ฝ่ายนี้ก็จะเป็นโครงสร้างที่สำคัญของโรงเรียนปัญจทรัพย์นะคะ โรงเรียนปัญจทรัพย์เนี่ยบริหารงานโดยอาศัยวงจรคุณภาพ PDCA เพื่อบริหารงานให้มีคุณภาพแล้วก็เกิดประสิทธิผลตามแผนพัฒนาของโรงเรียนค่ะ
ค่ะก็โครงสร้างบริหารของทางโรงเรียนเรานะคะก็มีทั้งหมด6ฝ่ายนะคะตามที่คุณครูได้กล่าวพูดถึงเมื่อกี้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ การวลานะคะที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเรานะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะเกี่ยวกับโครงสร้างการบริหารภายในโรงเรียนสำหรับแนวทางการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาและแนวทางการจัดการศึกษาคาทอลิกสอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าหมายเด็กๆนำผลการเรียนรู้ที่ได้ไปปฏิบัตินำเอาความดีและการเป็นคนเก่งรวมกับทักษะชีวิตของตนไปดำเนินชีวิตประจำวันเพื่อให้ได้ค้นพบศักยภาพของตนเองซึ่งก่อให้เกิดความภาคภูมิใจของพ่อแม่และครอบครัว การจัดการศึกษาจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงตามโลกยุคสมัยปัจจุบันสามารถเห็นคุณค่าของชีวิตและใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่าการศึกษาคือการพัฒนาคนทั้งครบให้บรรลุถึงความเป็นมนุษย์ครบครันเป็นคนดีมีความรู้รักความจริงสมศักดิ์ศรีแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้า